ธนาคารจีนเปิดตัวแอป ดิจิทัลหยวนวอลเล็ตบน Android และ iOS สามารถใช้จ่ายเงินสกุลดิจิทัลที่ออกโดยภาครัฐ พร้อมผลักดันให้ประชาชนใช้งานในวงกว้างมากขึ้น จีนถือเป็นประเทศที่ผลักดันเรื่องเงินสกุลดิจิทัลมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งดิจิทัลหยวนนั้นเริ่มพัฒนามาตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ แล้วนะครับ ซึ่งมันไม่ใช่เงินสกุลแบบเดียวกับบิตคอยน์นะครับ ที่มีความผันผวนตามตลาด แต่จะเป็นเงินสกุลดิจิทัลที่ออกและควบคุมโดยธนาคารแห่งประเทศจีน จึงมีค่าเงินที่ค่อนข้างคงที่นะครับ จีนเองก็ได้เริ่มทดสอบการใช้งานดิจิทัลหยวนในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เริ่มต้นจากรูปแบบของลอตเตอรี่ แจกเงินให้กับผู้ใช้งานกลุ่มเล็กๆ ได้เริ่มทดสอบการใช้งานก่อน จากนั้นเริ่มขยายความร่วมมือไปยังร้านค้าปลีกออนไลน์อย่างเช่น เจ ดี ดอท คอม รองรับการชำระค่าสินค้าด้วยดิจิทัลหยวนเมื่อหลายปีที่ผ่านมา การเปิดตัวแอปใหม่นี้จะให้ใช้งานได้ใน สิบ เมืองใหญ่ก่อนนะครับ เช่น ปักกิ่ง เซี่ยงไฮ้ ซึ่งก่อนหน้านี้คนที่จะได้ใช้งานจะต้องเป็นคนที่ได้รับเชิญในการโหลดแอปเท่านั้นนะครับ แต่การเปิดกว้างให้ทุกคนสามารถโหลดใช้งานในครั้งนี้ ถือเป็นความพยายามที่จะทำให้ประชาชนคุ้นเคย และใช้งานดิจิทัลหยวนในวงกว้างมากขึ้น ซึ่งในงานโอลิมปิกฤดูหนาวที่จะมีการจัดขึ้นที่กรุงปักกิ่ง จะเป็นงานที่สามารถใช้งานเงินดิจิทัลหยวนได้เต็มรูปแบบผ่านแอปนะครับ แน่นอนว่าการมาถึงของแอปดิจิทัลหยวนเอง ก็จะทำให้เกิดการแข่งขันที่มากขึ้น จากเดิมที่มี Alipay และ WeChat Pay ที่ครองตลาดกระเป๋าเงินดิจิทัลในประเทศจีนอยู่ในขณะนี้นะครับ ขอบคุณข้อมูลจาก Daily Gizmo นะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ